โอเคนะครับผมกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนายเน็กนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับอยู่กับฮีโร่เอลสุนั่นเองนะครับก็ไม่ได้เล่นเอลสุลงช่องมานานพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ก็มาแล้วนะครับอยู่ใน rank Overlord นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเอลสุของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะยิงวืดขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคก็ตัดมาในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าเกมนี้เนี่ยเราชนเลนเป็นตัวของฮายาเตะนั่นเองนะครับผม มานัดแรก นี่ไง นัดแรกเราซูมโดนแล้วไงประเด็นอะ อันที่สองเรียบร้อยครับโดนไปสองนัด จัดไปครึ่งหลอดนะครับฮายาเตะ ก็ เอลสูนี่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับลงช่องก็วันนี้มาเล่น โอเคไม่โดนมาเล่นให้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เทนี่มาเลี้ยงเราตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ โอเคก็ฝั่งตรงข้ามปลาหมึกอยู่ตรงกลางนะครับก็มาแย่งตัวของนกฮูกเนี่ยเออ <laughs> ก็เทนเขาเสิร์ฟให้เราแบบนี้ก็ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ นกฮูกตัวนี้ โอเคครับต้นเกมไม่มีอะไรมากก็ฟาร์ม creep กับซูมตัวของฮายาเตะนั่นเองครับ โอเคไม่โดนนะครับไม่เป็นไร เน้นจำนวนเข้าไปนะครับ ที่แรกผมออกเป็นตัวของคิเล็กก่อนเลยนะครับจะทำให้เราแบบซูมแรงมากนะในช่วงต้นเกมนะ ออกรองเท้ามาไม่ไม่ได้อะไรนะเพราะว่าเราไม่เดินไปไหนอยู่แล้วนะส่วนใหญ่ก็ต้นเกมเราก็แค่ซูมนะครับผมก่อนแล้วแต่คนนะบางคนออกรองเท้าตีเร็วก่อนนะครับ ตามความถนัด โอเคตอนนี้ผมจะซูมไปโอเคไม่โดนนะครับ ตอนนี้เหมือนมังกรกำลังจะเกิดนะฝั่งตรงข้ามก็ กำลังเข้ามากันแล้วนะครับ โอเคเหมือนจะมีไฟหรือเปล่าจังหวะนี้ แต่ว่าพุ่มข้างหน้าเราเนี่ยจะมีหลายตัว ข้างบนลิงเก็บ first blood ไปแล้วนะ โอเคเหมือนน่าจะได้นะเพราะว่าป่าฝั่งเขาน่าจะอยู่ตรง dark นะครับผมผมก็เน้นตีมังกรไปจังหวะนี้ครับซูมไปที่ตัวฮายาเตะเก็บมาได้นะครับผมแล้วผมจะซูมไปที่ปลาหมึกนะครับแล้วไม่โดนครับผมแล้วเพื่อนไล่แล้วนะ เพื่อนไล่ปลาหมึกกับตัวของอีลินไปแต่ว่าเหมือนจะตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคตรงกลางตายไปอีกหนึ่ง แล้วจะโดนอีกหนึ่งหรือเปล่าโอ้โหอีลินกับปลาหมึกจัดไปสาม เมื่อกี้ถ้าผมซูมดีๆน่าจะได้ปลาหมึกหรือเปล่าวะอาจจะได้นะครับเพราะว่า ulti เขา cooldown อยู่นะ โอเคไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดได้นะครับแต่ว่าจะผิดพลาดเยอะนะ ซูมไปไม่โดนนะครับ โอเคก็ รอตีอ่าเคลียร์ตัวของแวนการ์ดนะ เกมนี้เป็นอีลินกลางนะครับ ฝั่งตรงข้าม โอเคแล้วก็มาตีแวนการ์ดเคลียร์ creep เคลียร์ curve ไป ปลาหมึกมาครับผมก็ตีธรรมดาไปนะ ทำให้เขาเจ็บนิดนึง โอเคก็ ซูมไปที่ไฮยาเตะหนึ่งนัด นัดที่สองยังไงโดนไปครับแล้วนัดปิดท้ายครับผม ตึ๊บโอ้โหไม่ตายเมื่อกี้โดนนะ แต่ว่าเหมือนเขาจะกดไอ้นี่นะกดรีโคฟนะ เออกดรีโคฟแล้วเลือดเลือดมันเด้งแล้วมันแบบ ไม่ตายนะ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับที่โดนนะเนี่ยเออโอเคไม่เป็นไรครับผม ปลาหมึกเขาอยากจะแย่งนกเราหรือเปล่า ตีธรรมดาไปนะครับ โอเค ปลาหมึกเจ็บเจ็บอยู่นะ เดินมาแบบให้ตีฟรีๆแบบนี้ โอเคก็ไม่มีอะไรครับ เกมนี้ สกอร์ สามสี่ นะครับในช่วงต้นเกม ผ่านไปแล้วสี่นาทีนะ นาคอสไปเอานกฮูกมาได้หรือเปล่านะเมื่อกี้ โอเคครับผมไม่เป็นไรครับ ดูเหมือนตรงเลสจะมีอะไรหรือเปล่าแล้วหยานกดอันติมาแบบนี้ผมหลบทุกอย่างนะครับ แล้วหยานจะเอามาเข้ามาเอาถึงป้อมเลยเหรอ เฮ้ยใจเย็นๆโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่รอบล้อมมาหมด ผมซูมอาจจะเตะไม่โดนครับ โอเคเหมือนจะมีไฟตรงเลสนะแต่ว่าผมขอมาเอาคลิปก่อนละกันแล้วไม่เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ แต่ว่า มูลาดเขาไปหล่อยป้อมเราได้นะครับ นี่ไงฮายาต้องกลับบ้านนะจังหวะนี้โอเคครับผมตอนนี้ก็เงินเรา เงินหนึ่งนะในทีมถ้ารวยได้ก็ซูมแรงอ่ะเออ โอเคลิงเราไป solo queue อีกแล้วอะ ลิงตัวนี้นี่เอาจัดเลยนะ แล้วปลาหมึกไม่ให้เราตีฟรีแบบนี้แล้วก็ตีไปนะ โอเคซูม นี่ไงแรงจัดเกือบครึ่งหลอดนะ นี่ไงนัดที่สองก็โดนไปหายา โอเคไม่โดน <laughs> มันน่าจะอยู่ข้างบนนะถ้าผมแบบซูมแบบ แบบแนวตรงน่าจะโดนแล้วเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับ โอเคก็มาวางแท็บนิดนึงแล้วก็เคลียร์ creep หายาเขาไม่ได้ creep ตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ โอเค อีลินเดินมาแบบนี้ก็จัดไปหนึ่งนัดเป็นค่าผ่านทางนะ ปลาหมึกเขาแบบอยากอยากจะสะบัดผมจัด แบบไม่ให้ผมตีฟรีจัดอะปลาหมึกอะ นี่ไงจัดไปหนึ่งนัด หายานี่แบบโดนโดนไอซูมเลือดน้อยตลอดนะครับ แต่ว่านัดสุดท้ายนี่ชอบไม่โดนนะ ชอบแบบไม่ตายอะเออนัดสุดท้ายอะ อันนี้ผมว่าจะเลี้ยงเลือดรถถังให้มันแบบ ตายไปเลยนะ เผื่อฮายามันออกมาจะได้ไม่ได้เงินจากรถถังนะครับ โอเคก็ป้อมบนฝั่งตรงข้ามหายไปแล้วนะ แต่ว่าฝั่งเราป้อมบนก็หายไปเหมือนกันนะครับ ก็ทำการเคลียร์ creep ไปนะเกมนี้ยังอีกยาวไกลซูมไปที่ฮายาหนึ่งนัด แล้วนัดที่สองยังไง นี่ไงนัดที่สองนัดสุดท้ายโอ้โหบั๊ก เนี่ยผมกดถ้าเรากดเร็วเกินเป็นแบบนี้แหละครับ คือแบบมันจะเนี่ยเป็นกระสุนบั๊กอะเออบางทีกระสุนก็หายนะ กดแล้วมันชอบไม่ซูมอะเออ ไม่รู้เป็นไร นี่ไง ฮายาเตะไม่ได้นกฮูกสักตัวเลยนะครับ นี่ไง แล้วเขาบ้าไงฮายาเตะเหมือนจะล้ำหรือเปล่าจังหวะนี้ผมมีโอบนะครับ แล้วซูมโอบไป เมื่อกี้ถ้าผมไม่กดโอบก็อาจจะตายนะครับ อาจจะมีสะเก็ด damage มาทำให้ผมตายได้นะ สะเก็ดจากไอตัวนกกระจิบอะเออ บางทีก็อาจจะตายนะถือว่าแลกคิวกันไปนะ แลกโอบกับคิวนะ โอเค ก็ทำการมาเคลียร์บนต่อไปนะครับ จังหวะนี้ มูราดอยากมาปาดวะแต่ว่าลิงเหมือนจะดักอยู่หรือเปล่า แล้วโอเค ดูจากใน map เหมือนจะรอดนะครับ มูราดไม่เป็นไรครับ ผมก็ทำการฟาร์มต่อไปนะ มูราดเขาตายเยอะอยู่นะ นี่ไง พูดยังไม่ทันขาดคำตายไปอีกหนึ่ง แล้วเหมือนจะมีไฟครับตรงนี้ หยาน ผมก็ flicker เข้าไปแล้วก็ ulti ครับ เก็บหยานมาได้นะครับในเกมเกมนี้ ผมว่าหยานกับมูราดก็เอาให้เราอยู่นะเกมเนี้ยเออ <laughs> หยานก็ค่อนข้างที่แบบเข้าสุดอยู่นะเกมเนี้ย บวกกับมูราดก็ค่อนข้างที่แบบเอาให้เราเออ <laughs> โอเคก็สกอร์ตอนนี้เนี่ยเป็น สิบเอ็ดต่อเจ็ด นะ ฝั่งเรานี่ได้ไป สิบเอ็ด ตัวนะนำฝั่งตรงข้าม ใน สิบเอ็ด ตัวนี่มีผม สาม ตัว <laughs> อยู่ในนั้น โอเค แล้วเหมือนตรงกลางจะมีอะไรหรือเปล่า จังหวะนี้ซูมไปที่มูราดไม่โดนครับ โอเค ไม่น่ามีอะไรเพิ่มนะครับ ผมก็จะไปเอาตัวของ Dark นะครับ เคนเขาติ๊ก Dark แล้วผมก็ไปเอา Dark นะครับ แต่ว่าดูดิ เขาไปจับมูราดได้นะครับ ถ้าผมอยู่ตรงนั้นน่าจะได้มูราดนะ แต่ว่ามาช่วยเพื่อนตี Dark ดีกว่า โอเคได้ Dark มาแล้วเหมือนจะเสียชีวิตหรือเปล่าเพื่อน นี่ไง เสียชีวิตไปหนึ่งตัว ติ๊ก Dark แล้วก็ <laughs> แล้วก็ไปเล่นกันนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้ถือถือว่าได้ Dark นะ แลก Dark กับชีวิต โอเค นาคอสรอดไหมเนี่ย โอเค รอดได้นะข้างบนเมื่อกี้ ลิงดักมูราดอีกแล้วครับ แล้วได้หรือเปล่านะ นี่ไง มูราดเอาให้เราอีกแล้วครับ ในเกมเกมนี้ โอเค แล้วลิงออกมาได้ด้วยนะ ผมก็จะทำการเคลียร์ creep ต่อไปนะครับ โอเค ก็ตอนนี้อ่ารูปเกมเนี่ย เหมือนจะทรงๆนะครับ ทรงเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่มาแบบมาตายให้เรารัวๆเลยนะ โอเค ซูมเช็คพุ่มไปไม่โดนใครนะครับ ก็ทำการซูมไปที่ตัวของฮายาเตะครับ โดนไปหนึ่งนัด ส่งฮายาเตะกลับบ้านไปนะ โอเค ผมก็ทำการเคลียร์ creep ครับผม โอเค แล้วเหมือนปลาหมึกหลุดเดี่ยวหรือเปล่าปลาหมึก มีเทนอยู่ในพุ่มครับ แล้วเอาปลาหมึกมาผมก็ช็อตกันไปครับ เก็บตัวของปลาหมึกมาได้นะครับ เบิร์ดปลาหมึกตายเลยนะเนี่ย ก็แรงพอสมควรแล้วตอนนี้ ก็ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นธนูตีไกลเลยนะครับ ก็ ธนูตีไกลช่วยแบบ ย่นระยะนะครับ ไม่ใช่ย่นระยะดิ เพิ่มระยะเออ การตีของเรา แล้วหยานตรงนี้ยังไงครับ โดนไถ่ไปครับหลุดเดียวอีกหรือเปล่า ผมก็อันติไปท่าเดิมเลยนะ โอเค ยิงธรรมดาเก็บหยานไม่ได้นะครับ โอเค แล้วมูราดก็มาตายอีกตัวนะ แลกอีลูเมียไปนะครับ ในเกมเกมนี้ อีลูเมียนี่เป็นเหยื่อล่อชั้นดีเลยนะเกมนี้ โอเค เก็บป้อมกลางฝั่งตรงข้ามไปได้ แล้วซูมไปไม่โดนอีลินนะ ต่อไปก็จะมาเอาป้อมบนนะครับ ปลาหมึกเปิดอันติเลยนะ ก็ ผมก็จะตีป้อม เน้นตีป้อมไปก่อนครับ ค่อยตีตีคนนะ โอเค หนืดจัดเลยอันติอีลินอะใช่อันติดิ skill หนึ่งอะ โอเค ก็ได้ป้อมบนแล้วก็มาเอาป้อมกลางกันต่อนะ โอเค ได้ป้อมกลางเสร็จก็ เอารถถังนิดนึง <laughs> โอเค แล้วก็จะกลับบ้านนะครับ แล้วมูลาดเหมือนจะอยากสับ มากๆนะ เห็นสับมาแบบนี้ก็เก็บมูลาดไปได้นะครับ แล้วเหมือนหยานเขาจะเอาสุดนะครับ ผมก็ต้อง flicker ออกนะ ถ้าเราถ้าผมยิงสวนเนี่ย บอกเลยว่าน่าจะไม่รอดนะ นี่ไงเขาสับทีเดียวเกือบตาย โอเค ผมก็อยากแบบ ไปช่วยยิงอยู่นะ แต่แบบ ถ้าผมยิงเนี่ยเขาน่าจะ ไอไหลมาตัวผมได้นะ แล้วผมก็น่าจะไม่รอด นี่ไง แล้วผมหลบมาไกลเลยนะ แล้วเทนไม่ตายด้วยนะครับ ตอนนี้การเงินเรา เก้าพันสองร้อย แล้วนะครับ ป้อมฝั่งตรงข้ามบ้านแรกหายไปสองนะ เหลือหนึ่งข้างนะครับ สามทางนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าแบบไม่จบเลยนะ เพราะว่า ถ้าเราแบบให้ป้อมฝั่งตรงข้าม หมดอะแล้วแบบแวนการ์ดตัวใหญ่ไปอะเออ ฝั่งตรงข้ามจะฟาร์มได้เรื่อยๆ แล้วตอนนี้เหมือนยังไงครับ หยานเขา เหมือนจะลำหรือเปล่าครับ โอเคปลาหมึกเปิด ulti ครับผมก็ยิงธรรมดาไปนะ จังหวะนี้ผมยิงธรรมดาไปที่ปลาหมึกนะ แต่ว่าเหมือนหยานจะไปลำเพื่อนเราหมดแล้วนะครับ โอเค ยิงหยานไป เหมือนจะไม่ตายหรือเปล่า โอเคผม ulti ออก แล้วหยานเขา ulti สวน ulti ผมพอดีนะ ก็ เมื่อกี้ผมน่าจะไปยิงหยานนะไม่ได้ ไม่น่าแบบไปยิงปลาหมึกเลย เพื่อนอาจจะไม่ตายนะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าแลกกันไปสองสามนะครับ ใครคุ้มกันแน่เนี่ย <laughs> ฝั่งตรงข้ามดีคุ้มอะเออ ตอนนี้เราเหลืออยู่กับ support ครับ มาดัก มูหลาดนะเผื่อมูหลาดจะมา ตรงนี้นะ โอเคเหมือนเขาจะไม่มานะครับ จังหวะนี้ผมก็เอาเลสไปดีกว่านะครับ แล้วก็ เหมือนเพื่อนจะสั่งตี dark นะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะไม่ทันนะครับ ก็ทำการวาง trap ครับผมแล้วก็ออกมานะ โอเคตีล่อนิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ creep บนนะครับ นี่เอานกฮูกนิดนึง ตอนนี้การเงินเราก็ค่อนข้างที่จะนำมากๆพอสมควรเลยนะ จากสกอร์นะครับผม ยี่สิบต่อสิบสี่ นะ สกอร์ไม่ห่างกันมาก แต่ว่าป้อมฝั่งตรงข้ามนี่หายหมดแล้วนะ โอเค จังหวะนี้ก็ ทำ wave กลางก่อนนะครับ เกมนี้เนี่ยลิงแบกอยู่นะ ซูมไปไม่โดนใครครับผม นัดที่สองมีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับ มีแต่ปลาหมึกนะ ปลาหมึกเขานี่ มีตัวเดียวเลยนะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามที่แบบ จะโผล่มาให้เราเห็นได้ โอเคก็ ไอตัวของมูลาดนี่เขาก็ระแวงอยู่นะ ไม่ก้อยกล้าฟันเท่าไหร่ โอเค ไม่มีอะไรนะครับผม เกมทรงๆฝั่งตรงข้ามก็ไม่กล้าออกมาจากบ้านเท่าไหร่นะครับ ก็จะเดินมาตรงก๊อตนิดนึง โอเคแล้วเหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้นั่นคือหยานนะครับ หยานเราเก็บลูเมียไปได้นะครับ แต่ว่าเราก็เก็บหยานกลับมาได้นะครับผม กะจะมาวางธงวางแถบนิดนึง โอเคก็ เก็บหยานมาได้นะครับ แลกกับอีลูเมียไป อีลูเมียเอาหัวหม่งพุ่มเลยนะ <laughs> เมื่อกี้ นี่ครับ เมื่อกี้เราออกเป็นธนูนะ แล้วเหมือนจะมีไฟครับผม ซูมไปที่ตัวของอ่าอีลินนะครับผม แล้วจังหวะนี้โดนสาดน้ำครับ โดนสาดน้ำไม่ตัวของเคสนะครับ เดินไม่ออกเลยนะ <laughs> เมื่อกี้ยืนนิ่งเลย ยืนนิ่งไปให้ฮายาเตะลำเลย ก็ทำการเกิดมาใหม่นะครับ แล้วเหมือนจะมีไฟอีกแล้วครับ ตรงนี้หยานทำการลำตัวของอีลูเมียของเราไปอีกแล้วนะครับ สองคนนี้ ก็ แล้วหยานเขาจะลำอีกหรือเปล่าผมก็กด
จังหวะนี้ผมจะสวน
ulti ออกนะครับ หยานโดนลิงทุบแล้วก็เก็บตัวของปลาหมึกไปได้นะครับ ในเกมเกมนี้ก็อิลูเมียโดนหยานอีกแล้วนะครับ เหยื่อชั้นดีเลยเนี่ยอิลูเมียเนี่ยขออนุญาต warp กลับบ้านก่อนละกันนะครับ ก็อยากจะเปิดอยู่นะก๊อตอะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีแต่ตัวลาดก๊อตทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งอ่าฮายาเตะอีลินนะครับ แล้วก็มูลาดด้วยนะ แล้วตรงกลางเหมือนจะมี fight เกิดขึ้นนะ ผมก็ flicker เข้าไปเก็บตัวของยาฮายานะแล้วก็ช็อตกันไปนะครับ แต่ดูเหมือนฮายาเตะจะไม่โดน ulti ผมครับทำให้ฮายารอดไปได้นะครับผม ก็ เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าฮายาเสียเกาะเกิดไปนะครับ โอเคผมก็จะมาวางแถบเลยนะผม แล้วก็ทำการตีก๊อตสักนิดนึงนะครับ แต่ผมคิดว่า น่าจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งตรงข้ามเกิดกันหมดแล้วนะ เหลืออีลินหนึ่งตัว แล้วส่งไปที่ตัวของมูลาดนะครับ ได้เจ็บอยู่นะ แล้วตัวของยานเปิด ulti นะผมก็ต้องออกนิดนึงนะยานช่วงนี้นี่แรงแล้วนะครับ โอเคแล้วเหมือนตัวของมูลาดจะมาผมซูมไม่โดนนะครับถ้าซูมโดนน่าจะตายนะ ตีธรรมดาเขาน่าจะตายนะไม่น่าซูมเลย <laughs> แล้วเหมือนยานจะเปิดก๊อตนะผมก็กดธนูครับไปตีก๊อตนะแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ครับตีธรรมดาที่ยานนะผม แล้วก็ตีไปที่ตัวของเคสนะครับ แล้วเหมือนเคสจะรอดนะครับ โอ้โหเมื่อกี้น่าจะรอจังหวะดีๆน่าจะลัดก๊อตได้นะ โอเคไม่เป็นไรครับก็ค่อยๆเล่นกันไปครับผมเกมเกมนี้เราได้เปรียบอยู่นะฝั่งตรงข้ามมันเหลืออยู่แค่ป้อมเดียวเองเออทำไมไม่แตกสักทีเนี่ยป้อมสุดท้ายเนี่ย โอเคก็ทำการเคลียร์ตัวของแวนการ์ดไปนะครับ ไอตัวของเทนฝั่งเราเนี่ยก็เล่นดีอยู่นะลากตัวของมูลาดมาให้ได้บ่อยอยู่นะครับ โอเคมูลาดหลุดอีกแล้วเนี่ยดูดิ โอเคแล้วตัวของไฮยาเตะมาลำเลยนะผมกดตีธรรมดาไปไฮยาเตะไม่ตายครับ จังหวะนี้ผมเสียเกิดนะครับ สับเป็นเคียวแล้วก็ออกมานะ ปลาหมึกเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับ โคตรถึกอะปลาหมึกอะระบาดจัดช่วงนี้ ก็ผมจะทำการว้าวกลับบ้านนะครับโอเคก็ตัดมาจังหวะนี้เลยนะครับ เหมือนฝั่งตรงข้ามจะขึ้นป้อมบนเรานะ แวนการ์ดมีสองตัวเลยนะผมซูมไม่โดนนะครับ โอเคก็เหมือนจะมี fight จังหวะนี้ครับ เคสเปิด ulti มาแล้วนะครับแล้วฮายาเตะลำนะผมก็ยิงธรรมดาไปนะครับกดธนูยิงไปนะครับ เหมือนหยานจะออกไปได้นะครับเมื่อกี้ถ้าผม flicker น่าจะ ได้อยู่นะในหยานอยู่แต่ว่าก็กลัวโดนสวนอยู่เหมือนกันนะครับดูดิอีลินเขา skill มา skill หนึ่งอีลินอะทำเราเกือบตายเลยนะครับ อีลิน mage นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับแล้วก็ผมไม่มีเกาะเกิดด้วยโอเคจังหวะนี้ก็รอเกาะเกิดนะครับเพื่อความสบายใจของเราโอเคก็ นาคอสไปทำ wave ล่างแล้วนะครับแล้วเหมือนนาคอสจะโดนตัวของหยานเปิดนะ โอเคผมก็จะทำการไปช่วยนะ โอเคออกมาได้แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วเหมือนลิงจะติ๊กนะครับว่าให้เอาหยานนะผมก็เดินไปตีธรรมดานะครับแล้วก็เก็บหยานมาได้นะครับพอสวยงามนะครับจังหวะนี้รอก๊อตเลยแบบเนี้ยจังหวะนี้ อ่ายี่สิบนาทีนะครับในเกม ก็ค่อนข้างที่จะ late พอสมควรแล้วนะครับ ไอทง item นี่น่าจะครบกันเกือบทุกคนแล้วนะ แล้วโอ้โหเทน จังหวะนี้ ไม่ได้มูลาดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ไม่ได้จังหวะหน้าอาจจะได้นะ ก็ทำการเคลียร์ wave ไปนะครับดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะผมเหมือนจะเชิงเชิงสกง skill อะไรไม่รู้นะครับช่วงนี้รอก๊อตเกิดนะครับแล้วก็ God Slayer เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาช่วยเพื่อนตีนะครับผม โอเคก็จะเดินผมจะเดินมาข้างหลังก๊อตนะเพื่อตี จะได้ปลอดภัยหน่อยแล้วเคสเหมือนจะมาสาดน้ำนะครับ แต่ว่าไม่ได้นะครับฝั่งเราได้ก๊อตนะผมก็ตีธรรมดาไปนะครับ โอเคซูมไปที่อีลินไม่โดนนะครับโอเคอย่างน้อยเราได้ก๊อตนะครับ เคลียร์กลางไป creep นี่เริ่มถึกแล้วนะ ช่วงนาทีที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ก็ไม่มีอะไรครับ เคลียร์ creep ไปนะครับ ให้ creep มันเข้าบ้านนะครับ แล้วหยานเข้ามาเคลียร์เลยวะโอเค โอ้โหหยานค่อนข้างที่จะ แหลมอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะห้าวอยู่นะ โอเคก็ creep ล่างเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าเป็น creep wave เล็กนะ แล้วฮายาเตะนะครับไปเล่นลึกนะครับผมใส่ตัวของ อิลูเมียอีกแล้วนะครับ ก็ยิงธรรมดาเก็บฮายาเตะมาได้นะครับ เนี่ยครับผมยิงธรรมดาใส่ตัวของเคสนะครับเสียเกาะเกิดนะครับผม โอเคก็โอ้โหเคส ulti ทันนะครับ จังหวะนี้มันดีหรือเปล่าเนี่ยผมซูมไปโดนไม่โดนใครเลยนะครับ โอเคแล้วหยานลำทีเดียวผมตายเลยนะครับ ยังไม่ได้ยิงสวนเลย โอเค จังหวะนี้ก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ เก็บเราไปสามเลยนะ หยานนี่ลำสะบัดผมทีเดียวเกือบตายเลยนะครับ ไอ ป้อมล่างยังไม่ได้เลยนะ ก็ จังหวะนี้กลายเป็นเสียเลยนะครับผม ก็ทำการรีลงรีเลือดกันไปนะครับผม โอเคครับผมเมื่อกี้ผม ไปรีเลือดมาเสร็จแล้วก็ จะมาทำการตัดบูฝั่งเราเลยนะครับ ตัดบูเพื่อน เพราะว่าช่วงนี้ต้องยิงธรรมดานะครับ ยิงซูมนี่ก็แรงอยู่นะ แต่ว่าต้องยิงธรรมดาเพิ่ม damage หน่อย เพราะว่าซูมฝั่งตรงข้ามก็เริ่มไม่เข้าเลยนะ ไอตัวไฟตรง fighter เนี่ย โอเคก็ เนี่ย creep ยังเกือบไม่เข้าอ่ะเออรถถังอ่ะโคตรถึก โอเค ก็เหมือนเพื่อนจะไปเล่นทั้งล่างสองตัวนะครับ ไปดัก กระจายไปสอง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 หนึ่งเลยเออ โอเคซูมไปโดนอีลินนะครับ ได้เหมือนจะได้เกาะเกิดอีลินนะ แต่ว่า มูลาดเขาก็เจ็บออกมานะผม โอเค อย่างน้อยได้เกาะเกิดนะ แล้วเพื่อนไปเก็บหยานมาได้อีกแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามเอาให้เราจัดทั้งหยานทั้งมูลาดนะครับ โอเค ผมซูมไปที่ตัวของอายาเตะนะครับ เริ่มไม่เข้าแล้วนะ เริ่มซูมไม่เข้าแล้ว เขามี item พวกเฮลการอะไรแล้วไง โอเค ก็เหมือนนาคอสนะครับ จะเข้าไปเก็บตัวของอายาเตะได้นะครับ เกมนี้ฝั่งเราเล่นโคตรดีนะครับ โอเค แล้วปลาหมึกสาดน้ำใส่เลยนะครับ เพื่อไม่ให้ creep ตัวนี้เข้า แล้วผมก็ยิงธรรมดาไปที่ปลาหมึกครับ นัดสุดท้าย โอ้โห เมื่อกี้ ถ้าผมกด ธนูเร็วกว่านี้นะ น่าจะได้ปลาหมึกนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ แล้วตัวของมูราดมาปาดผมครับ ติดเคียวไป โอเคฝั่งตรงข้ามเหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับ จังหวะนี้ยังไง โอเคครับผมก็จบเกมนี้ไปได้นะครับ เหลือปลาหมึก <laughs> ตัวตัวสุดท้ายนะครับ ที่เรายิงไม่ตายเมื่อกี้นะครับ ก็ จบกันไปครับในเกมเกมนี้ เป็นเอลสุนั่นเองนะครับผม เอลสุดาวที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับในเกมเกมนี้ เพราะว่าผมตายแค่หนึ่งตัวนะครับค่อนข้างที่จะ save อยู่พอสมควรนะครับ เกมนี้ทีมเราเล่นดีกันทุกคนเลยนะครับ อีดูเมียนี่เอาหน้ารับ รับทุกอย่างให้เลยนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ผมนายเน็กก็ขอกราบสวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผม